สอนวาด Alpha Hero จาก Mobile Legends Adventure by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างในส่วนหัวก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นส่วนหัวตรงนี้เล็กๆนะคะ วันนี้จะวาดอ่า Portrait ก็เกือบจะเต็มตัวนะคะ แต่เนื่องด้วยว่า รายละเอียดจะค่อนข้างเยอะดังนั้นเราจะค่อยๆวาดไปด้วยกัน ขอออกตัวก่อนเลยว่าอันนี้มีคนมาขอให้วาดแต่ด้วยความที่เราไม่ได้ค่อยจะเล่นเกมดังนั้นถ้าใครมีอะไรแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกเพิ่มเติมได้เลยนะคะโดยเฉพาะรายละเอียดนะคะของฮีโร่ตัวนี้นี่คือค่อนข้างเยอะดังนั้นเราจะพยายามวาดลดทอนรายละเอียดให้ดูง่ายที่สุดนะคะ เพื่อที่จะสามารถวาดตามกันได้ง่ายๆเนาะจากนั้นเรามาต่อกันด้วยส่วนลำตัวนะคะ ลำตัวก็จะเป็นหุ่นยนต์เนาะ ตรงคอ อ่า ก็จะมีตรงแผงตรงนี้ยื่นๆออกมา โดยเราจะร่างในส่วนของช่วงอกและลำตัวก่อนนะคะ เพราะว่าตรงไหล่เขาจะมีตัวที่ครอบแขนโผล่ขึ้นมาสูงๆเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราทำช่วงอกล่างไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาวาดในช่วงไหล่ต่อมาตรงส่วนแขนนะคะ ก็ต่อออกมาแบบนี้เลย ให้จำไว้ว่าเหมือนเราวาดแขนปกตินั่นแหละ แต่ว่าเพียงแค่ให้ใส่ดีเทลรายละเอียดความเป็นหุ่นยนต์เข้าไปอีก ดังนั้นมันก็จะมีพวกเกราะพวกเฟรมอะไรต่างๆโผล่ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะ จากนั้นก็มาสู่ดีเทลในช่วงอกนะคะ ก็วาดตามนี้ไปก่อนเลย รายละเอียดจะค่อนข้างเยอะยิบย่อยมากๆ ก็ค่อยๆวาดตามกันไปนะคะ ด้านนี้จะเป็นไหล่อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะโผล่แขนที่จับอาวุธตรงส่วนนี้ จะยื่นแขนออกมาลักษณะนี้ค่ะ กำตัวอาวุธตรงนี้ไว้ และก็ขา ขาจะกางๆออกแบบนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นส่วนอาวุธที่ถือนะคะ ค่อนข้างยาวเลย ดังนั้นขอวาดในส่วนแค่ตรงภาพตรงนี้ไปถึงนะคะจากนั้นเราจะค่อยๆมาใส่รายละเอียดในจุดต่างๆนะคะ เมื่อเราวาดองค์รวมทุกอย่างเสร็จแล้ว เรามาใส่ดีเทลตามหลัง มันจะง่ายขึ้นแบบนี้ค่ะเมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยปากกาสีดำเช่นเคยค่ะ หรือหมึกซึมหรือเมจิกแล้วแต่ใครมีอุปกรณ์ก็ใช้ได้ตามสะดวกเลยนะคะ เมื่อวาดส่วนหัวเสร็จแล้วก็มาวาดตรงช่วง ดีเทล ตรงลำตัวค่ะ พอเก็บเส้นทุกอย่างแล้วก็ลบเส้นร่างออกทั้งหมดนะคะ จากนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการถมดำนะคะ ในบางส่วนของรายละเอียด จากนั้นส่วนสุดท้ายก็เป็นผ้าคลุมด้านหลังค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นักรบอัลฟาของเราวันนี้ ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ